เศร้าจับใจ ราชินีลูกทุ่ง สิ้นใจแล้ว 85 ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของราชินีลูกทุ่ง ผ่องศรีวรนุช ศิลปินแห่งชาติ ซึ่งได้จากไปอย่างสงบในวันนี้ คือวันที่ 6 เมษายน ปี 2568 เวลาประมาณ 8 โมงเช้า ท่านเสียชีวิตในวัย ย่าง 86 ปี หลังจากที่ป่วยด้วยโรคปอดและเข้ารับการรักษาตัวหลายเดือน โดยก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยอาการป่วยของแม่ผ่องศรีโดยครูชัยชนะบุญโชติศิลปินแห่งชาติว่าแม่ผ่องศรีตอนนี้ลุกไปไหนไม่ได้ นอนอยู่บ้านเฉยๆ มีลูกหลานดูแลอยู่บ้าง ท่านเป็นโรคปอดเลยอยู่บ้าน ล้มไป2 หน หัวเข่าแตกแก้ผอมมาก นอนหนังหุ้มกระดูก น้ำหนักตอนไปวัดไร่ขิง 22 กิโล 3 ขีด แต่ตอนนี้เหลือ 18 กิโล ขั้นตอนการดูแลตอนนี้คนที่รู้ดี ซึ่งเป็นผู้ดูแลก็คือภรรยาผม เป็นคนดูแลตั้งแต่ที่วัดไร่ขิง ไปจนถึงโรงพยาบาลธนบุรี และมาจนถึงโรงพยาบาลกาญจนา ผมไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะคุณผ่องศรีเขาไม่อยากให้ออกข่าว เขากลัวว่าจะมีคนไปเยี่ยมเยอะ เขาพูดแล้วเหนื่อย เลยไม่อยากให้ออกข่าว ผมก็เลยไม่ได้บอกใครเท่าไหร่ แต่พอบอกข่าวไปก็มีแฟนเพลงไปเยี่ยมเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้ แฟนเพลงเขามีศรัทธาก็เลยไปเยี่ยมกัน ในที่สุดแม่ผ่องศรีวรนุชก็ได้หลับสบาย ไม่ต้องเจ็บปวดทรมานอีกแล้ว ท่ามกลางความเศร้าอาลัยของแฟนเพลง และคนในวงการลูกทุ่งที่ทราบข่าวการป่วยของท่าน และส่งกำลังใจเรื่อยมาจนกระทั่งแม่ผ่องศรีมาลาลับไปในวันนี้ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติผู้ได้รับฉายาราชินีลูกทุ่งคนแรกเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2482 โดยเกิดในเรือนแพริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเป็นลูกคนที่ 5 จากจำนวนพี่น้องทั้งหมด 6 คนของคุณพ่อฉาก ซึ่งรับราชการตำรวจกับคุณแม่เล็ก ซึ่งประกอบอาชีพค้าขาย ชีวิตในวัยเด็กของผ่องศรีวรนุชมีความขยันขันแข็งมาก สู้อุตส่าห์ช่วยเหลือมารดาค้าขายตั้งแต่ยังเล็กด้วยการแบกถาดขนมเร่ขายไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย นับว่าสามารถหารายได้มาช่วยจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่ง เพราะว่าฐานะของครอบครัวตอนนั้นค่อนข้างยากจนถึงกับต้องอาศัยเรือนแพเป็นที่อยู่อาศัย ในช่วงที่ผ่องศรีวรนุชยังแบกถาดขนมเร่ขายอยู่นั้น ได้มีคณะละครเร่คุณหนูไปเปิดวิกทำการแสดงแถวๆนั้น ตรงจุดที่มีการเปิดวิกทำการแสดง กลายเป็นทำเลทองให้ผ่องศรีเอาขนมไปเร่ขาย ซึ่งปรากฏว่าขนมที่มารดาของเธอจะใส่ถาดให้ไปแบกเร่ขาย ถึงคณะละครเล่นั้น ส่วนมากก็จะถูกเหมาจนเกลี้ยงถาดทุกครั้ง นอกจากนี้เด็กหญิงผ่องศรียังได้ดูละครฟรีไม่ต้องเสียเงินซื้อบัตรผ่านประตูเหมือนคนอื่น บทบาทของละครที่แสดงทำให้เธอเพลิดเพลินเจริญใจเป็นอย่างยิ่ง ทุกวันนอกจากจะขายขนมแล้วผ่องศรียังได้ดูการแสดงจนจบด้วย โดยแทบจะไม่มีการว่างเว้นเลยสักวัน เธอกลายเป็นที่รู้จักของชาวคณะละครเร่ทุกๆคน ในฐานะแม่ค้าขายขนม และเป็นผู้ชมละครขาประจำ จึงได้เกิดมีความสนิทชิดเชื้อขึ้น โดยเฉพาะวัลลภวิชุกร หนึ่งในสมาชิกคณะละครเร่คุณหนู ซึ่งเล็งเห็นว่าผ่องศรีวรนุชมีความสนใจการแสดงละครจึงชักชวนไปอยู่ด้วยหลังจากใคร่ครวญอยู่พักหนึ่งผ่องศรีวรนุชก็ตอบรับทันทีแม้จะนึกเป็นห่วงพ่อแม่แต่เธอก็อยากจะเป็นผู้แสดงละครเหมือนกับเขาบ้างเริ่มแรกที่เธอเข้าไปอยู่ร่วมกับคณะละครเร่คุณหนูผ่องศรีวรนุชได้รับหน้าที่เป็นผู้ขับร้องเพลงสลับฉากละครก่อนเพื่อจะได้ค่อยๆหัดจำหัดฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะคล่องจนสามารถรับบทแสดงได้แต่ดูเหมือนวาสนาชะตาชีวิตของผ่องศรีไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงละครเพราะเพียงแค่เธอขับร้องเพลงสลับฉากก็ได้รับเสียงปรบมือเกรียวกราวเรียกความศรัทธาจากผู้ชมได้อย่างท่วมท้นทุกคนซาบซึ้งตราตรึงกับเสียงร้องที่แสนไพเราะของเธอผ่องศรีวรนุชจึงเริ่มเป็นดาวจรัสแสงขึ้นมาในคณะละครเร่คุณหนูต่อมาวัลลภวิชุกรจึงหาช่องทางให้เธอได้บันทึกเสียงโดยได้เพลงจากนักแต่งเพลงชื่อพลพรภักดีซึ่งก็คือเพลงหัวใจไม่มีใครครองแล้วนำมาบันทึกเสียง
อาณาจักรใจ ฉันยังไม่มีใครครองไม่มีเจ้าของครองใจไม้ผูกพันเพราะว่าดวงใจ ดวงนี้ยังไม่ต้องการความรักนิรันดร์จากชายที่ไม้พักดี
แต่เพลงแรกนี้ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นักแต่ก็มีงานร้องเพลงไปเรื่อยๆต่อมาผ่องศรีวรนุชมีโอกาสได้ร้องเพลงกับดนตรีก้านแก้วสุพรรณอยู่ระยะหนึ่งซึ่งสมัยนั้นราชาเพลงลูกทุ่งสุรพลสมบัติเจริญก็ร่วมวงอยู่กับก้านแก้วสุพรรณเพื่อนรักด้วยต่อมาสุรพลสมบัติเจริญได้ตั้งวงของตัวเองจึงได้ชวนผ่องศรีวรนุชไปอยู่ด้วยเพราะเห็นว่าเธอร้องเพลงได้ไพเราะและมีอนาคตที่จะโด่งดังได้ในปี 2502 ครูสุรพลสมบัติเจริญได้ขอให้ครูสำเนียงม่วงทองเขียนเพลงไหนว่าไม่ลืมให้ผ่องศรีวรนุชร้องบันทึกเสียงเพื่อแก้กับเพลงลืมไม่ลงที่ครูสุรพลขับร้องเอาไว้ก่อนเมื่อปี 2501 แต่ว่าไม่ดังปรากฏว่าเมื่อเพลงไหนว่าไม่ลืมได้ออกเผยแพร่ทางวิทยุก็ได้รับความนิยมอย่างสูงยิ่ง
ว่าไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ ไม่ทันแสงเดือนจะเลือนรีคอยไม่ทันเมฆน้อยจะคล้อยผ่านตา ไม่ทันตะวันลับฟ้า ก็ลืม
ทำให้ผ่องศรีวรนุชมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเพลงลืมไม่ลงที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีกระแสก็ได้รับความนิยมอย่างสูงด้วยเช่นกันในยุคนั้นไม่มีเพลงโต้ตอบเพลงไหนที่จะโด่งดังและได้รับความนิยมจากแฟนเพลงมากเท่ากับเพลงลืมไม่ลงกับเพลงไหนว่าไม่ลืมจนทำให้ครูสุรพลสมบัติเจริญและผ่องศรีวรนุชกลายมาเป็นนักร้องขวัญใจแฟนเพลงและเป็นนักร้องเพลงแก้คู่ชายหญิงคู่แรกของเมืองไทย ในช่วงที่อยู่กับดนตรีครูสุรพลสมบัติเจริญ ชีวิตการเป็นนักร้องของผ่องศรีวรนุชก็เจริญรุ่งเรือง เพราะได้ร้องเพลงบันทึกเสียง ร้องเพลงแก้และโต้ตอบกับครูสุรพลสมบัติเจริญ และส่วนใหญ่ก็กลายเป็นเพลงดัง เช่น เพลงสวยจริงหรือคุณ แก้กับเพลงสวยจริง ๆ เพลงสาวเหนือเบื่อรัก แก้กับเพลงคนใต้ใจซื่อ เพลงพ่อตาก็มีหัวใจ แก้กับเพลงลูกสาวพ่อเสือ เพลงน้ำฝนเดือน7แก้กับเพลงน้ำค้างเดือน6เพลงตายแน่หรือหนาวนี้แก้กับเพลงหนาวนี้พี่ตายแน่เป็นต้น บทเพลงที่ตอกย้ำความดังให้ผ่องศรีวรนุชอย่างต่อเนื่องก็มีเพลงน้ำตาเมียหลวงด่วนพิศวาสน้อยใจรักฝากดินคนสุดท้ายกอดหมอนนอนหนาว นางกลางเมืองบาหัวใจ กลับบ้านเถิดพี่กินข้าวกับน้ำพริกเขามาทุกวันจันอ้อนโทษผู้ชายเป็นต้น ต่อมาผ่องศรีวรนุชได้ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง โดยมีนักร้องมาร่วมวงคับคั่ง เช่น ยงยุทธเชี่ยวชาญชัย โกมินนินวงศ์ จูศรีทองแย้ม ภาวนาชบาไพรศรีสละทองทารา สมชายเพชรสงครามเป็นต้น ด้านตลกหน้าเวทีก็มีเทพเทียนชัย ต่อเต่าทอง เจริญชัย สุขวรรณะ ศรีเผือก ศรีสุริยาเป็นต้น แม้แต่สายันสัญญา นักร้องชื่อดังก็เคยเป็นหางเครื่องประจำวงดนตรีผ่องศรีวรนุชจากความสามารถโดดเด่นในการร้องเพลง และคุณงามความดีที่สะสมมาชั่วชีวิตทำให้ผ่องศรีวรนุชได้รับรางวัลมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ปี 2508 ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากเพลงกลับบ้านเถิดพี่ ปี 2518 ได้รับรางวัลเสาวอากาศทองคำจากเพลงกินข้าวกับน้ำพริก ปี 2519 ได้รับรางวัลเสาวอากาศทองคำจากเพลงเขามาทุกวัน ปี 2520 ได้รับรางวัลเสาวอากาศทองคำจากเพลงจันอ่อน ปี 2522 ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากเพลงโทษผู้ชาย ในปี 2532 ได้รับรางวัลพระราชทานขับร้องเพลงดีเด่นในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยถึง 2 รางวัล จากผลงานเพลงไหนว่าไม่ลืมและเพลงฝากดิน ปี 2534 ได้รับรางวัลขับร้องเพลงดีเด่นในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยภาค 2 ในเพลงด่วนพิศวาสปี 2535 ผ่องศรีวรนุชได้รับเกียรติสูงสุดอีกครั้ง เมื่อได้รับการยกย่องเชิดชูเป็นศิลปินแห่งชาติ นี่คือรางวัลคร่าวๆที่ยกมาเป็นตัวอย่าง พอเห็นภาพเท่านั้นนะครับ ความจริงแม่ผ่องศรีวรนุชยังได้รับรางวัลอีกมากมาย ขอให้หลับให้สบาย และไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากสื่อออนไลน์ และข้อมูลจากราชาเสียงทอง ขอบคุณภาพประกอบจากคุณอนุกูลคนเดิม ขอบคุณภาพประกอบจากช่องคนฝั่งธน คุณเมืองไทยภัทรถาวงศ์และภาพที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ